สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับวันนี้ก็ มาใส่หินนะครับ รอกันยาวๆไปครับผมนะครับ เนี่ย โรโมเราก็ หินฝุ่นมันไหลแค่นี้ครับนะมันเป็นโม่ใหม่เนาะ แย่อยู่แย่อยู่จังสิ มือนึงได้เที่ยวเดียวแค่นั้นแหละครับผม หนักนะครับหนัก เยอะมากครับรถนะครับ เนี่ยแค่นี้ผมว่าทั้งวันเนี่ย4 โมงเย็นผมจะได้หรือเปล่าตอนนี้ก็ประมาณ3 โมง 4 โมงเนี่ย4 โมงเช้าเนี่ย ผมว่าน่าจะได้4-5 โมงเย็นแล้วครับ อย่างนี้ก็แย่อยู่นะครับผม พี่ชายให้ผมไปเอารถอีกแล้วนะครับโอ้ยตัวอยู่โคราช เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางกันต่อครับผมเดี๋ยว คันนี้รถผมอะเดี๋ยว น่าจะมีคน ขับให้อีกคนนึงนะครับ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ผมอะไม่ค่อยว่างนะครับช่วงนี้ ธุระต้องไปธุระนะครับ สู้ๆกันต่อไปครับผมดูหินฝุ่นไหลแค่ไหน จอดทั้งวันแล้วครับผมนะครับไม่ต้องห่วงครับผม ครับ เดินทางไปโคราชนะครับไปเอารถ ไปดูว่ารถใครครับผมนะครับไป เดินทางกันต่อครับผม เราก็มาถึงโชคชัยแล้วนะครับผม จะไปเอารถอยู่ อู่นะครับผม อู่ที่เขาต่อรถอ่ะ น่าจะเป็นมีโชครุ่งเรืองกิจนะครับผม ไปเลี้ยวตอนนี้ก็แยกกระโทกนะ เลี้ยวขวามาละ มุ่งหน้าไปทางเส้น เข้าตัวเมืองโคราชนะครับผม เราจะไปเอา ที่อู่นะครับ เขาต่อทำอะไร ไอ้ที่ไอ้นั่นนี่สลักอะไรมันขาดนั่นนี่
เพลาโบกี้ขาด
เพลาโบกี้ขาดนี่ พี่ชายผมก็จะพาไปเอา รถผมก็จอดใส่หินอยู่นั่นแหละลงโม่ครับผม เข้าปั๊มเนี่ย เข้าห้องน้ำ นะ อันนี้ก็ถึงกระโทกแหละเดี๋ยวเรา เข้าห้องน้ำกันนะครับ จะไปเอารถนะครับ ไม่รู้รถจะสภาพใน36เขาว่า36อะครับ ไป อันนี้ก็ ปั๊ม คาวเทคนะครับผม เขาเพิ่งทำใหม่เลยวันเนี่ย ไปเจอกันที่อู่แล้วกันนะครับผม ครับก็ถึงทางโค้งตรงนี้แล้วนะครับ ก็น่าจะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้หรือเปล่า มีโชครุ่งเรืองกิจนะครับผมอู่ต่อรถนะครับ ฮะต้องเดินเข้าไปนี่ หรือไง ต้องเดินเข้าไปเอานี่
จอดข้างนอกก็ได้
เฮ้ยเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในกันเลย เนี่ย เมื่อก่อนผมเคยขับรถอยู่นี่ครับ พี่ชายก็เคยขับอยู่นี่เหมือนกันนะครับ ยามก็มาตรวจ
ผมพารถครับ รถพ่วงแล้วพอดีเอามาซ่อม
ครับผม ครับ
36.3
นี่ครับก็ พี่ครับเขาถ่ายได้ไหมพี่
นี่รถจอด
นี่ครับ น่าจะเสร็จนะ พ่อบุกี้ขาดนะครับผม FXZ 360ครับ รถปีไหนวะรถปี56บ่โอ้บ่แม่นด้วย54บ่รถคัน นะครับนี่ครับ360คันนี้นะครับสมใจโชคดีนะครับผมเนี่ย มาทำเบาโบกี้นะครับ เนี่ยครับพี่ชายผมขับคันFXZ 360นะครับ นะครับจอดอยู่นู่นนะครับรถก็ไม่ค่อยได้ล้างเพราะว่าฝนตกนะครับช่วงนี้ มาทำไว้ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับที่แกมาทำ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับผม สมใจโชคดีครับผมนะ ถ้าใครเห็นทักทายพี่ชายผมได้นะครับผม ครับก็ไปเช็ครถก่อนครับผม ไปดูรถก่อน เรียบร้อยหรือเปล่านะครับเขาทำให้เราเรียบร้อยไหม เดี๋ยวพี่ชายผมจะสตาร์ทนะผม ติดไหมติดหรือเปล่าครับผม เพราะว่าจอด นานพอสมควรนะครับผม โหรถเลอะมากนะครับพี่ชายว่าเดี๋ยวไปล้างอ่ะติดไหม ไม่ติดตายหาเลย ต้องพ่วง โอ้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ จอดนานนะครับ เขากี่ฟังไหนฟังพี่ป่ะ โอ้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมนะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับกูมีโชคโอเค นี่มันเป็นต่อกันหรือเปล่า
บอท่อนเดียว
ท่อนเดียวใช่ไหม
โอ้เปลี่ยนท่อนเดียวท่อนเดียว
ตัวนี้น่าจะเป็นท่อนเดียวนะครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยดีครับแต่รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ
ตรงเตง
เดี๋ยวให้พนักงานมาพ่วงให้ดีกว่านะครับผมอู้ FYH 360 สองขั้นหนานะครับตัวนี้นะครับ อู้ไม่เถอะวะ อ๋อ อู้สวยดีวะคันนี้
สองข้าง
โอ้แจ่มเลยวะสองคันหนาคันนี้ รถที่เอามาต่อให้นะครับ เดี๋ยวดูดิว่ายังไง ผ่านไหมผ่านครับผม ได้การอะไรอย่างงี้ โอ้ตรงเตงเห็น หม้อลมตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมของพี่ชายผมว่า โอ้เปลี่ยนให้ใหม่ให้หมดเลยนะครับเหมือนได้ของใหม่ครับผมขับรถ มันมั่นใจนะครับตรงนี้เลยครับนะครับถ้าเขาผู้ประกอบการเขาจัดให้อย่างนี้เราก็ มั่นใจหน่อยนะครับลงเขาอย่างเงี้ย เนี่ยฝั่งซ้ายก็ทำ ใหม่หมดเลยคืออย่างแจ่มครับผม นี่เป็นกระบะ3 เมตรนะครับ ลอนยาวนะครับผมเนี่ยตอนนี้ ใครมาเขียนอะไรเนี่ยนะครับผม โอ้เลอะเทอะรถหมดเลยนะครับผมเนี่ยไม่น่าเขียนชื่อแบบนี้นะครับ โอ้6 ล้อ อันนี้น่าจะเป็นหาง6 ล้อนะครับเนี่ย หางสั้นอย่างนี้นะ อันนี้เขาไม่ได้ต่อนะครับ อู้ Victor คันนั้นไหม สุดยอดดีว่ะ ไม่คลิป สุดยอดครับสุดยอด Victor ก็มี360 FYH นะครับตัวนี้นะ สองคันหน้า สวยนะผมว่าสองคันหน้านี่แต่งสวยเหมือนกันนะผมชอบนะชอบเมื่อก่อนผมเคยขับสองคันหน้าอยู่ จะได้มีบุญขับรถใหม่เหมือนเขาไหมเนาะทีนี้เนาะ <laughs> นะครับอ่ะ รอพ่วงแบตตั้งนานละยังไม่เห็นมาเลย น้ำกรด น้ำการหาย หม้อแบต ถ้าทางน่าจะเสียนะครับ เสียเลยถ้าเกลือขึ้นขนาดนี้เนาะ
ก็ ยางตัวนี้ไม่ได้ผ่า
ใช่ครับ อันนี้
แบตมันแตกลง
ไอ้ตัวนี้มัน101หรือ120 100เดียวเอง
ไอ้โค้ดแบบทุกวันนี้มันดูยาก
หม้อสั่น
มันต้องไปดูตาราง
เนาะ
เมื่อก่อนมันยังว่า
ก็หม้อแบตมาพ่วงครับ นะครับมาเสร็จแล้ว เอามาดูกัน อันนี้ตัวหม้อแบต120มาพ่วง100หม้อสั้นนะครับอันนี้หม้อยาว นะ ลองสตาร์ทเลย เอาใส่นี่เลยก็ได้มั้งพี่ คีบครัวเลยก็ได้ อ่ะน่าจะติด อ่ะติดแล้วครับผม <laughs> เห็นเก่าๆงี้เสียงนิ่มนะ360นี่นิ่มนะ มันเหมือน Victor นะมันดังเสียงปั๊มนะครับถ้า Victor พวกฮีโน่มันดังเสียงปั๊มอะไรครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวช่างแกก็เอากลับแล้วหม้อแบต พ่วงเสร็จแล้วมันจอดไว้นานนะครับผมกับขี้เกียจขึ้นนะ โอ้นี่เขาต่อรถมาตรฐาน ยอดเลยสุดยอด ผมก็จะเอารถคันนี้แหละครับกลับคืน กลับไปจอดที่บริษัทพี่ชายผมขับนะครับ ไหน น้ำมันมีไหมน่ะ อูต่อรถโคตรใหญ่เลย ผมอ่ะเคยขับรถอยู่นี่กับพ่อนะครับ แล้วก็พี่ชายเคยขับอยู่นี่มีโชคเนี่ย มี เพราะว่า พ่อผมขับมานานแล้วขับอยู่นี่ตั้ง เป็นสิบสิบปีอะครับเนี่ยอยู่เนี่ยบริษัทนี้นะครับ บริษัทเขาใหญ่มากเลยนะครับใหญ่มากใหญ่มาก ผมจำแทบไม่ได้นะครับเมื่อก่อนเป็นพื้นปูนตรงแถวๆนี้จะเป็น ดินแดงนะครับดินแดง นะครับ เมื่อก่อนฝุ่นโคตรเยอะเลย โอ้จำไม่ได้แล้วแทบจะจำไม่ได้แล้วไม่ได้มานะโอ้หลายปีแล้ว ตั้งแต่ผมเด็กๆครับ แต่ผมจำปั๊มเก่าตรงนั้นได้อยู่ ปั๊มเล็กๆนั่นนะครับอันนั้น สมัยก่อนจะเป็นแบบ ตู้เติมน้ำมันอันเดียวนะครับผมนะครับสมัยก่อน เมื่อก่อนผมขับล็อกกี้นะครับ240ครับลาก3เพลาครับผมนะครับหางเปลือยนะ โอ้ เดี๋ยวรอปั๊มลมเสร็จครับปั๊มลมกันแล้ว นะครับเดี๋ยวพี่ชายปั๊มลมนะ ไป เดี๋ยวเราขับไปบริษัท ที่อยู่กันนะผมไป ต่อกัน ไปนะครับ เดี๋ยวพี่ชายผมขับออกไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยว พี่ชายเดี๋ยวผมนำทางไปดีกว่า ยังไง โอ้โหยางรั่วอีกจอดอยู่ซื้อยังยางหัวนะครับเนี่ย แม็กซิสนะครับ ไป วันนี้ช่วงล่างโอเคแล้วนะครับ ทำสดเรียบร้อยจัดไปครับผม จัดไปจัดไป
ไป
อ๋อ
เพื่อนเลยปั๊มท่อประมาณสองข้อแล้ว
นี่ครับ นี่ครับก็พี่เสมียน ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนะครับก็เป็นอูที่ทำรถมาตรฐานนะครับผม เดี๋ยว ไปกัน โอ้ครับแตกต่างกับ Victor ครับผม ไป ยาวๆครับผม ไป ยาวไปครับยาวไป ไป ออกจากบริษัท มีโชครุ่งเรืองกิจแล้วนะครับ แล้วก็กับบริษัทเราครับผม บริษัทที่พี่ชายผมอยู่นะครับ36มันก็แตกต่างกับ Victor เลยครับ ผมว่ามันจวดกว่านะมันจวดกว่านะครับผม จวดอย่างแรงครับผม ผมว่าแต่ว่าผมว่าสู้38ไม่ได้ ความคิดผม ถ้า38ฮีโน่อะ โอเคกว่า แต่ว่า38ก็นั่นแหละ แรงนะครับตอนนั้นแรงเลยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันเนาะ ว่าไม่ได้นะ กลับรถดีกว่า กลับรถตรงนี้อันนี้หน้าขนส่ง สำนักงานขนส่งนครราชสีมา กลับรถตรงนี้เราก็จะไป หนองบุญมากนะครับผมบริษัทอยู่แถวๆนู้นบริษัทพี่ชายผมนี่ก็คือขับรถ แบบ นานนานเหมือนกันนะครับเป็น10 ปีเหมือนกันนะครับผม ไป ก็เลี้ยวสี่แยกธงชัยเลี้ยวซ้ายนะครับ มุ่งหน้าไปนครราชสีมานั่นเองครับผม โอ้ยไม่ใช่ พูดผิดอีกแล้ว ไป มุ่งหน้าไป หนองบุญมากนะครับผม36ไหม โอ้ถ้าได้สร้างยอมารีแมปนี่ จวดก็นี่นะครับผมนะครับ แลนฟ้าไทยปิวกันเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นเกียร์ผักนะ เดี๋ยวเขาเรียกอีก แบบหนึ่งก็เรียก เกียร์ ZF นะครับผม ZF นะครับ โอ้ นครราชสีมาหรือว่าโคราชเราเนี่ย ผมว่ารถเยอะนะ รถเยอะมากเลยนะครับรถบรรทุกอะครับเยอะๆนะครับ เป็นเมืองที่ใหญ่ครับ ออกขวาดีกว่า ไปออกขวาไป จวดกันเลยนะครับผม จัดไปนะครับไปต่อเรา ถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับผมนะ ทางเลี้ยวเข้า อันนี้จะเป็นโรงโม่นะครับ ก่อนเจริญทรัพย์นะครับผม หรือว่าสมใจโชคดีนั่นเองนะครับ โอ้โห ทำไมคาดมันสูงๆอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบคาดสูงเลยนะ โอ้รอบ สุดยอดมากอู้ หลุม โอ้ วิ่งเข้าเส้นคลองน้ำนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเส้นคลองน้ำนะ ไปต่อกัน ไปดูกันตอนเข้าโรงโม่ดีกว่าครับผม นี่ครับก็ถึงทางเข้าโรงโม่แล้วนะ โอ้ เนี่ยมันแคบตรงนี้แหละตรงคลองนี่แหละ ระวังนะครับรถบรรทุกที่จะมาเอาหินในนี้ก็ระวังเลยนะครับในสะพานตรงนี้ ว่าจะแคบนิดหนึ่งนะครับ ป่านนี้รถผมใส่หินเสร็จหรือยังไม่รู้ โอ้หนามบางอย่างหลายหนึ่ง ไปต่อลงโม่ครับ นะครับ อ๋อมาถึงลงโม่นะครับถึงละ เอ๊จะไปจอดตรงไหนนะครับ ไปดูนะ โอ้จอดกันเต็มเลยนะครับสมใจโชคดีนะผม ว้าวนะครับ น่าจะไม่มีงานนะครับ งานน้อยครับผมช่วงนี้นะ งานน้อยงานน้อยนะครับ ตรงไหนก็เหมือนกันเลยครับรถหินรถดินอ่ะมันงานมันน้อยครับ เพราะว่า นี่ครับ เอาละ เสร็จแล้วครับผม ก็ ดู มาถึงที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจอดกัน จะไปจอดตรงไหนน่ะ จอดไปข้อนี้ มันจอดฝั่งนู้นกันได้บ้าง ละ ก็ ตอนนี้โอ้รถใหม่ อันนี้น่าจะเป็นรถจีนนะครับผม โรงโม่อยู่ข้างในเลยนะครับ ตรงโรงนี้นะครับ โอ้ไปแล้ว เดี๋ยวเขาไปจอด จะถอยท่าไหนอ่ะ พี่ชายผม นี่ก็คือ พี่ชายแท้ๆนะครับผมนะครับ พี่ชายคนโตนะครับผม ผมมีพี่ชาย2 คนนะครับ ขับรถเกือบหมดบ้านนะครับบ้านผม ขับหมดทุกคนครับนะครับ ก็ เมื่อก่อนผมเคยอยู่นี่นะครับป้ายสมใจโชคดีนะครับเมื่อก่อน พอดีเขาย้ายมาแถวโคราชผมก็เลยไม่ได้มานะครับ เพราะว่าผมวิ่งอยู่แถวบ้านก็ได้ ไปหาย่าผมบ้างไปอะไรบ้างมันก็ อยากอยู่แถวบ้านเราเนาะนะครับ ไม่เป็นไรครับก็ไปหามาสู่กันเหมือนเดิมครับผม นะครับใจ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็อยู่นี่นะครับหลายคนอยู่ครับ แต่แกก็เจอกันบ่อยครับเจอกันบ่อยพี่ชาย ไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพียงไว้เท่านี้นะครับผม ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆครับผมเกี่ยวกับรถบรรทุกนี่แหละนะครับ ใครที่ท้อใครที่ หมดกำลังใจนะครับก็อย่าท้อนะครับ อุปสรรค ปัญหานะครับมีทางออกทางแก้นะครับผมนะครับ สู้ๆครับผมนะครับรถบรรทุกทุกท่านน้ำมันก็แพงด้วยเนาะช่วงนี้งานก็ไม่ค่อยมีนะครับ น้ำมันผมบอกเลยว่าหารือโหดมากนะครับผม เหมือน วิ่งไปก็เหมือน เฉือนเนื้อตัวเองนะครับผมนะครับ อ่ะยังไงก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ